สวัสดีครับ ผมไออุ่นจากช่องรู้รอบโลกกับไออุ่นนะครับ ทุกๆคนครับ ถ้านึกถึงเกี่ยวกับสิ่งปลูกสร้างหรือว่าสิ่งก่อสร้างที่มีขนาดที่ใหญ่มากๆจากยุคโบราณเนี่ย ทุกๆคนเนี่ยจะนึกถึงอะไรครับ แต่ว่าผมคิดว่าถ้าสมมติว่าเป็นผมกับเพื่อนๆเนี่ยอาจจะนึกถึงเหมือนกันก็ได้ครับนั่นก็คือ มหาพีระมิดกีซาที่ประเทศอียิปต์ซึ่งมีอายุราวๆเนี่ย 5,000 ปีกันเลยทีเดียว แล้ววันนี้เนี่ยผมก็จะมาทำคลิปเกี่ยวกับเรื่องมหาพีระมิดนี้แหละครับว่าสร้างขึ้นมาทำไม ถ้าพร้อมกันแล้วก็ไปดูกันเลยครับ ซึ่งการที่เขาสร้างพีระมิดที่มีขนาดใหญ่มหึมาขนาดนี้เนี่ยนั่นก็เป็นเพราะว่าเพื่อที่จะสร้างไว้ใช้เป็นสุสานครับผม ซึ่งเป็นสุสานขององค์ฟาโรห์ซึ่งถือได้ว่าเป็นกษัตริย์ของยุคอียิปต์โบราณที่มียศถาบรรดาศักดิ์เนี่ยสูงที่สุดในอียิปต์แล้วนั่นเองครับ แต่มันก็จะมีพวกสุสานอีกแบบหนึงครับผม ซึ่งเรียกได้ว่าเป็นสุสานแบบที่เรียกว่ายุคแรกเริ่มครับผมคือมาก่อนพีระมิดซะอีกครับผม นั่นก็คือสุสานแบบมาสตาบาครับผม ซึ่งการทำพิธีเนี่ยก็เรียกว่าเรียบง่ายมากครับผมก็คือ เป็นการที่จะเอาศพเนี่ยฝังไปพร้อมกับพวกสมบัติหรือว่าของใช้แต่ที่พวกเขาเนี่ยยังมีชีวิตอยู่ครับผมก็คือฝังลงไปพร้อมๆกันเลย ซึ่งก็คือขุดดินเป็นสี่เหลี่ยมก่อนนะแล้วก็ค่อยฝัง แต่ว่าของพีระมิดเนี่ยก็ไม่ได้แตกต่างครับผมก็คือทำเป็นมัมมี่นั่นแหละครับผมแล้วก็เอาพวกข้าวของเครื่องใช้เนี่ยลงไปฝังพร้อม ๆ กันนั่นเองครับผมก็ต้องเรียกได้ว่าไม่ค่อยมีความแตกต่างกันมากนักสักเท่าไหร่ครับผมซึ่งบอกเลยนะครับว่าในประเทศอียิปต์เนี่ยมันก็จะมีพีระมิดที่แบบว่าแบบเป็นร้อยที่มากครับผมไม่ได้มีแค่3ที่เท่านั้นนะครับ แล้วก็มันก็จะมีแบบว่าพีระมิดที่แบบว่าหลาย ๆ คนเนี่ยน่าจะรู้จักครับผม ซึ่งพีระมิดเนี่ยสามอันนี้เนี่ยก็จะมีชื่อ3ชื่อผม ตามพระองค์ของฟาโรห์ที่ถูกฝังอยู่ในนั้นนั่นเองนะครับผม ซึ่งขององค์ที่ใหญ่ที่สุดครับผมก็คือพีระมิดของฟาโรห์คูฟูนั่นเองนะครับผม แถมมีความรู้เพิ่มอีกนิดนึงครับผมพีระมิดในอียิปต์เนี่ยถือว่าติดใน1ใน 7 สิ่งมหัศจรรย์ของโลกนี้ด้วยนั่นเองครับ ก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผมสำหรับเรื่องราวของพีระมิดในอียิปต์เนี่ยสร้างกันขึ้นมาทำไม ถ้าสมมติว่าทุกคนชอบเนี่ยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลากันไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย See you again next time.